อาจารย์บอกแล้วว่าคนเป็นกับคนตายอยู่ร่วมกันไม่ได้
อืม
ตัวเรากับวิญญาณเนี่ยมันเดินคู่ขนานกัน เดินเป็นเส้นขนานกัน
ค่ะ
เราจะไม่มีทางมามาเจอกันได้แน่นอน
อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่มีช่องมันเหมือนกับเราเดินไปโดยที่มีประตูขวางอยู่ตรงกลางหมดเลย
อืม
เราเดินทีคู่กันไป
อืม
แต่เมื่อไหร่ถ้ามีคนไปเปิดประตู
ค่ะ
เราอาจจะแฉลบไปหาเขา หรือเขาอาจจะแฉลบมาหาเรา นิดนิดหน่อยหน่อยมีแน่
ค่ะ ค่ะ
ผลเสียที่เกิดจากคนที่อยู่ในบ้าน คนเป็นต้องใช้ทรัพย์สินต้องใช้กินต้องใช้นอนถูกไหม
ค่ะ
แล้วการที่คนเป็นมาอยู่กับคนตาย
ค่ะ
เขาเขาก็ต้องกินต้องนอนเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกับเขาว่าแม่ได้มาเท่าไหร่เขาก็ต้องไปแบกจากแม่เขามาเท่านั้น
อืมอืม
นั่นก็คือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แม่นั่งกินอยู่เขาก็อาจจะไปนั่งกินอยู่กับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
เวลาแม่นอนอย่างที่เขาบอกอะนอนไม่หลับไม่สนิทไม่อิ่มนอนแล้วต้องแบบรู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
วิธีการล้างบ้านอันดับแรกก่อนถ้า อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนเสียชีวิตในบ้านแบบไม่ไม่มีแรงอาฆาต
อืม
เสียชีวิตตามอายุขัยของท่านอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช้น้ำสะอาด
ค่ะ
หนึ่งขันหรือหนึ่งกะละมังนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมนต์ก็ได้
ค่ะ จากวัดก็ได้
จากวัดที่เรานับถือหรืออะไรเงี้ย
อ่า
สองใช้เกลือ
ค่ะ
นะครับ ใช้ข้าวสาร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ใช้ขี้ธูปจากกระถางธูปที่เรากราบไหว้ต้องจากบ้านเรา
ค่ะ เท่านั้น
เท่านั้น แล้วก็ไปหากิ่งทับทิม ใช้กิ่งทับทิมตัวเนี้ยเป็นตัวจุ่มเข้าไปแล้วก็ล้างบ้านพรมรอบบ้านเลย เริ่มต้นจากหน้าบ้านฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
เดินเข้าชิดซ้ายอย่างเดียว
เอาแบบพรมตั้งแต่ประตูเลยนะ
ถูกต้อง
อ่า เกาะซ้ายเลย
พอเจอหน้าประตูก็พรมหน้าประตูด้วยไปเจอห้องน้ำเราก็เดินเข้าไปในห้องน้ำคือพูดง่ายๆเดินชิดซ้ายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ เกาะซ้ายตลอดว่างั้นเถอะ
เกาะซ้ายตลอด ฆาตกรรมในบ้านฆ่าตัวตายหรือต่างๆนานาที่เขาฆ่าแล้วหรือเอาศพมาทิ้งไว้ในนี้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยยากนิดนึงเพราะคุณล้างยังไงเขาก็ไม่ออก
อืม อืม
ก็เหมือนกับกลายว่า มาดึงฉุดกระชากลากดึงไงฉันก็ไม่ออก วิธีการเดียวคือต้องใช้แสงอาทิตย์ในการล้างเขาออก
ค่ะ ค่ะ
แสงอาทิตย์ในการล้างเขาก็เคส by เคสเหมือนกัน
ค่ะ
เคส by เคส เช่น สมมติอย่างบ้านบ้านป้าเล็กเนี่ยเขาทำได้เพราะเป็นบ้านชั้นเดียว
อืม
เขาสามารถเปิดหลังคาส่วนไหนส่วนหนึ่งของเขา
ค่ะ
แล้วแสงแดดตรงนั้น
ก็แสงก็ลงเลยพอชั้นเดียว
แสงลงไปในบ้าน
ค่ะ
มันก็จะกระจายความร้อนทั้งหมดของไปถูทั้งทั้งบ้านเลย
ค่ะ
บ้านตัวนี้ก็จะถูกล้างให้สะอาดทันที
ค่ะ แต่ก็เปิดได้นานไหมคะอาจารย์
เปิดได้อาจารย์ให้แค่ช่วงเวลาแค่หนึ่งเดือน เพราะแสงอาทิตย์พอเปิดหลังคาเนี่ย โอเค
ค่ะ
คุณล้างสิ่งต่างๆในบ้านคุณได้
ค่ะ
แต่เหมือนกับการคุณเปิดสมองอะ
ค่ะ อืมเปิดนานๆก็ไม่ดี
เส้นเลือดในสมอง จะแตกเอา ไม่ดี
ค่ะ
แต่ถามถ้าบ้านอยู่สองชั้นล่ะ
อืม
สามชั้นล่ะ
เออ
ทำยังไง
ทำยังไงอ่ะ
เออ มันก็จะต้องมีหลายวิธีหลายหลายอย่างมาก เพราะต้องดูเคส by เคสว่า
อืมคอนโดก็ไม่เหมือนกัน
คุณ คุณจะสามารถเปิดให้แสงอาทิตย์เข้าบ้านคุณได้จุดไหนตรงจุดไหนได้บ้างอะไรได้บ้าง
เออเออถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเพจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ